สวัสดีครับโอเคยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่วิเคราะห์ทองคำประจำวันนะครับเมื่อวานเป็นไงทองคำดิ่งพระสุธาท้านรกนะครับอือหือ นะซีซาใช่ไหมแต่เราอยู่ในห้อง วี ไอ พี เราไม่กลัวถูกไหมเพราะผมบอกแล้วว่ามีแผนเสมอถูกไหมครับทองคำเนี่ยทะลุลงมาทุกโซนปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะทะลุโซนสุดท้ายเราเป็นไงครับเราเล่นหน้า sell ถูกไหมอ่ะเมื่อวานเรามีสามโซนใช่ไหมอ่ะฟังแผนผมนะเมื่อวานเรามีสามโซนนะ เอส แอล ไปโซนละสามร้อย สามร้อย สามร้อยรวมเก้าร้อยจุดอ่ะเพราะแต่ละโซนที่ผมให้อ่ะเป็นโซนที่มีโอกาสกลับตัวไงถ้าโดนโซนกลับตัวโอกาสทำกำไร หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน จุดคือเยอะมากมันเลยคุ้มที่จะเสี่ยงถูกไหมครับแต่พอทะลุทุกโซนตัว เอส แอล ปุ๊บไม้แก้เป็นไงฮะไม้แก้บวกมา หนึ่งพันห้าร้อย จุดถูกไหมไม้ sell ที่หนึ่งแปดสองห้าปลายไส้สุดๆลงมาเนี่ย เห็นไหมฮะบวกมาเท่าไหร่บวกมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนาะ ที พี หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเห็นไหมครับถ้าเรามีแผนนะเราจะเทรดแบบไม่กลัวเลยนะครับเราจะมีแผนแก้เราจะรู้ว่าทองคำจะไปยังไงต่อทิศทางตลาดจะไปทางไหนนะครับดีไหมเทรดแบบนี้ดีถูกไหมครับอ่ะทีนี้ทองคำจะไปในทิศทางไหนล่ะอืมน่าสนใจนะครับทองคำจะไปในทิศทางไหนนะครับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับทองคำนะครับตอนนี้คือน้องเขาเนี่ยนะครับอยู่ในระหว่างการก้ำกึ่ง นะก้ำกึ่งคือยังไงคือหนึ่งครับเอ๊ะหนูจะ ลงแบบนี้ หรือเขาจะ ทำแบบนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เห็นภาพไหม นะครับมีสองแบบนะ เนี่ยตอนนี้เรามองสองแนวนะว่าเฮ้ย จะลงไปเลยหรือเปล่าหรือจะเอ๊ะพักตัวหลอกพักตัวทิพย์เหมือนกับจุดจุดนี้ นะครับจุดนี้จุดนี้จุดนี้ นี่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 จุดนี้จุดนี้เห็นไหม อดีตแกเคยทำอะไรไว้เจ้าทองคำนี่ ลงมาซะแรงเลยป๊าดเข้ามาอือหือขึ้นต่อ นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขเดียวครับคือเหมือนอดีตเลยครับห้ามหลุดโลครับเห็นไหมในอดีตไม่ไม่หลุดนะ เห็นไหมในอดีตมันไม่หลุดนะหนึ่งแปดหนึ่งห้าเนี่ยไม่หลุดใช่ไหมครับ ตอนนี้นะเงื่อนไขเดียวนะครับจะขึ้นจะลงต่อนะถ้าจะลงต่ออ่าดูเงื่อนไขกันถ้าทองคำจะลงต่อตอนนี้นะครับเงื่อนไขเดียวของเขาคืออย่าหลุดหนึ่งเอ้ยถ้าถ้าจะขึ้นต่อจะห้ามหลุดหนึ่งแปดศูนย์สี่แต่ถ้าจะลงอ่ะต้องหลุดหนึ่งแปดศูนย์สี่นะครับมาฟังในกรณีที่ลงต่อกันนะครับถ้าลงต่อนะทองคำนี้ยังก้ำกึ่งนะยังกรึบๆอยู่นะครับนะอาจจะรอข่าว Non-Farm หรือเปล่านะเออเป็นไปได้นะ นะครับอาจจะรอข่าว Non-Farm ก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับ อ่ะหนึ่งแปดหนึ่งสี่นะครับเอาผมให้ max สุดเลย ขอตี range กว้างๆก่อนเลยเนาะรายละเอียดเดี๋ยวลงใน วี ไอ พี ให้นะครับเราตี range กว้างๆก่อนนะทุกคนดูคลิปดูดูนี้ไปก็ได้เนี่ยแนว Fibo พวกเนี้ยนะ เนี่ยถ้าหลุดตรงนี้หนึ่งแปดศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจอกัน โอเคไหมหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจอกันครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับอีกแนวหนึ่งเมื่อกี้ เอ่ออ่านี่นี่อีกแนวหนึ่งให้ให้อีกแนวหนึ่งนี่อีกแนวหนึ่ง นะครับหนึ่งเจ็ดแปดสองนะ เจอนี่นี่อ่ะหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ก็ได้ ไหนเอาเอาให้ครบไปเลยใช่ไหม นี่นะครับนี่จะมีแนวประมาณนี้นะครับที่ถ้าหลุดหนึ่งแปดศูนย์สี่นะเจอกันข้างล่างเลยเบเบ้นะครับ นะครับเจอข้างล่างเลยนะครับโอเคไหม ถ้าหลุดนะอ่าดูก่อนนะถ้าหลุดนี้นะครับมีเงื่อนไขถ้าหลุดปุ๊บน้องก็จะลง เวลาเทรดมีเงื่อนไขการเทรดนะ กับกรณีที่สองครับ บังเอิญตรงเนี้ยเป็น demand zone ซะด้วย ลงมาซ้ำมันเลยนะ ลงมาให้สุดแล้วหยุดที่ demand zone ครับ ลงมาให้สุดแล้วหยุดที่ demand zone ครับอะไรอ่ะ demand นี้ มีโอกาสครับ ปุ๊บ เด้งขึ้นไปได้ เนี่ย เด้งแบบนี้นึกออกไหม เงื่อนไขคืออะไรครับเหมือนเดิมครับก็คือตรงเนี้ยถ้าราคาไม่หลุดหนึ่งแปดศูนย์เก้าว่า low เดิมเนี่ยก็มีโอกาสเด้งขึ้นไป โอเคไหมเราได้โซนรับข้างล่างนะถ้าหลุดหนึ่งแปดศูนย์สี่เราจะ sell ลงมารัวๆเลยนะจนถึงเท่าไหร่อ่ะหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แล้วกันนะอ่ะประมาณกี่จุดเนี่ยตรงนี้อ่ะถ้าหลุดนี้นะจังหวะ sell เราจะมีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ให้เก็บกำไร แต่ถ้าไม่หลุดมันวิ่งขึ้นไป เราเก็บยังไงครับถ้าไม่หลุดแล้วมันวิ่งขึ้นไปเราจะเก็บยังไงครับสิ่งที่เราจะเก็บกันก็คือ นะครับเราต้องพยายามหาแนวต้านแนวรับแนวต้านก่อนนะ นะครับ หา Fibo หา demand zone supply zone ก่อนอ่ะ จะมีโซนข้างบนครับโอ้ยตรงนี้โซนสูงเลย โซนสูงเลยโซนเก่าอย่างนี้นะครับ หนึ่งแปดสี่สามเนาะถึง หนึ่งแปดห้าหนึ่งนะโอ้ยโซนกว้างจัดนะครับข้างบน นะครับจะมีโซนข้างบนเนาะที่จะกดราคาลงมานะครับและจะมีแนวตรงนี้ครับหนึ่งแปดสองศูนย์นะ หนึ่งแปดสองศูนย์ หนึ่งแปดสองแปดนะ หนึ่งแปดสามสามนะ อ่าจะมีประมาณนี้ นะครับที่ คอยต้านราคานะหนึ่งแปดสี่ศูนย์นะเห็นไหม ถ้าทองคำจะขึ้น นะครับมันก็ต้องขึ้นแล้วค่อยๆเบรกผ่านตาม step มาตรงนี้มี supply zone ด้วย ถ้าทองคำเลือกจะขึ้นนะมันต้องขึ้น อ่ะอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบนี้เป๊ะนะแต่มันจะมีแนวย่อคือแนวต้านพวกนี้แหละที่มันต้องย่อ แล้วต้องค่อยๆทะลุค่อยๆทะลุค่อยๆทะลุไป อันนี้ต้องดูหน้างานนะครับแสดงว่าทองคำตอนนี้เป็นไงฮะ มีโอกาส ครึ่งๆเลยจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อก็ได้ถ้าใครนะครับถ้าผมแนะนำนะว่าเฮ้ยเราปั้นพอร์ตเนี่ยรอข่าววันศุกร์ Nonfarm พอเป็นเทรนด์ชัดเจนมันก็เทรดง่ายอยู่แล้วนะครับคือเราเราต้องรู้จักรอนิดนึงนะถ้าเกิดใครอยากปั้นพอร์ตนะใครอยากเทรดนะนะครับยกเว้นในห้อง วี ไอ พี นะจะมีแบบเออมีวิธีให้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเฮ้ย confirm จริงๆนะนะครับรอข่าวก็ได้นะคุณจะสังเกตว่าสมมติอ่ะเหมือนพอข่าวออกอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะ ช่วงข่าวตรงเนี้ยนะผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้การรอให้เป็นนะครับ เนี่ยเหมือนช่วงข่าวออกตรงนี้ใช่ไหมปึ้งไม่ได้เทรดนะแต่เรามาเทรดตรงไหนครับเรามาเก็บ sell กันตรงนี้ ใช่ไหมเก็บ sell กันตรงนี้ เก็บ sell กันตรงนี้ ซึ่งช่วงเนี้ยช่วงที่เราเก็บกันเนี่ย ไม่มีข่าว แต่เป็นการเทรดในประมาณหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์หลังข่าวออกอ่าประมาณกี่วันเนี่ยประมาณสามวัน นะข่าวออกหนึ่งวันปุ๊บตลาด action ปั๊บลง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  เราพอตลาด action จบปุ๊บโอเคตลาดเลือกทางเราก็มาไล่เก็บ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 เอา โอกาสได้กำไรเยอะกว่า นะครับกรณีตอนนี้นะครับก็เหมือนเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เหมือนกันคือไงครับ สมมุติตอนนี้เฮ้ย ไม่รู้อะไรเลยอ่ะนะฮะเรา เฮียมึงจะขึ้นขึ้นจะลงไม่ลงยังไงดีวะ รอเลยฮะสมมุติราคามันลงมาปึ้ง เนี่ย จังหวะให้เรา sell โซนเนี่ยเยอะ หรือราคามันเลือกขึ้นไป ปึ้ง เห็นไหมจังหวะไล่ buy ก็เยอะ เห็นภาพไหมฮะ เออนั่นแหละเห็นไหมสบายๆนะครับเนาะการเทรดคือเราต้องรู้จักรอนิดนึงนะครับแต่ถามว่าตอนนี้มีจังหวะให้เข้าไหมมีนะครับซึ่งผมได้อัปเดตในห้อง วี ไอ พี แล้วโอเคไหมนะครับนะห้อง วี ไอ พี คือใครอยากรู้เงื่อนไข add ไลน์ได้นะครับเนาะก็ ถ้าอยากเข้าฟรีเนาะคือเปิดพอร์ต เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเติมขั้นต่ำร้อยเหรียญก็ได้เข้าแล้วนะครับถ้าเติมห้าร้อยเหรียญจะได้คอร์สเรียนฟรีเป็นคอร์สพฤติกรรมทองด้วย นะครับและ ถ้าเปิดตอนนี้นะมันจะมีโปรคูณสองอยู่นะคุณเติมห้าร้อยเหรียญคุณได้อีกห้าร้อยเหรียญได้พอร์ตพันเหรียญเลย ถ้าคุณเติมหนึ่งร้อยคุณก็ได้อีกหนึ่งร้อยก็กลายเป็นสองร้อยเหรียญเห็นไหมคุ้มป่ะขั้นต่ำร้อยเหรียญนะคุณได้ห้อง วี ไอ พี ถาวรด้วยนะมาเทรดปั้นพอร์ตด้วยกันนะนะแต่ผมแนะนำห้าร้อยเหรียญนะจะได้คอร์สเรียนด้วยนะแล้วก็จะได้ในส่วนของ เอ่อมันคูณสองไงพอพอร์ตพันเหรียญเนี่ยมันจะเข้าคอนเซปต์ใน YouTube ที่ผมทำนะคอนเซปต์ปั้นพอร์ตจากพันเหรียญไปหมื่นเหรียญเนี่ยนะครับเนาะก็จะเข้าคอนเซปต์พอดีเลยนะครับ เนาะฉะนั้นทองคำเดี๋ยวผมขอวาดแนวโน้มนะหนึ่งคือโอเคฉันหลุด มันจะมีแนวหลุดตรงนี้ นะครับจะหลุดนะครับนะ นะ นะครับเอ่อจะหลุดนะหลุดตรงนี้นะครับดูแนวแรกนะ แนวแรกนะครับคือถ้าน้องหลุดตรงนี้เนี่ยนะครับปึ๊บลงมา โอเคนะ นะครับเราจะหาจังหวะ sell กันเพื่อลงมา สุดเลยนะครับนะอาจจะ sell เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้างานให้อีกทีแล้วกันนะนะครับนะหลุดตรงนี้นะครับก็จะมีแผน sell นะครับแบบที่สองก็คือทองคำเนี่ยนะครับ ขอเปลี่ยนสีก่อนเพื่อความสวยงาม ปึ๊บ <coughs> โอเคแบบที่สองคือทองคำเนี่ยเฮ้ยย่อลงมาปึ้งขึ้นไป ชนตรงนี้ชนตรงนี้ปุ๊บมันจะมีการย่อ ตรงเนี้ยเราต้อง รออัปเดตหน้างานนะคือเราสามารถ sell โซนนี้ได้ นะครับ นะก็เก็บกำไรกันเรียบร้อยแหละหนึ่งต่อหนึ่งนะเก็บได้อยู่แล้วนะครับ และเราก็ต้องรอดูว่า มันจะไปยังไงต่ออันนี้ต้องดูหน้างานแล้วมันไปได้หลายแบบเลยนะพอมันสุดตรงเนี้ยดูนะสุดตรงนี้นะอาจจะ sideway ขึ้นไปก็ได้ แล้วลง คือมันไปได้หลายแบบมากเลยนะคุณอ่ะ sideway ขึ้นไปแล้วลง อ่ะแบบแรก แบบที่สองคืออะไร เด้งปุ๊บ ลงเลย ได้ไหมได้อ่ะแบบที่สามครับ เด้งขึ้นมาเลย ถึงโซนนี้ แล้วก็ทำ pattern จะลงต่อ หรือขึ้นต่อก็ได้ ไม่รู้เลย นะสิ่งเดียวที่เราจะรู้ก็คือตอนนี้เราได้กรอบในการเล่นแล้วกรอบ sideway ตรงนี้เห็นไหมครับ กรอบนี้นะหนึ่งแปดสองศูนย์ถึงหนึ่งแปดศูนย์เก้านี่คือกรอบที่เราจะเล่นกัน โอเคไหมครับเนาะเราเล่นเป็นกรอบๆไปเนาะตลาดตอนนี้คือยังไม่ได้ confirm แบบเต็มที่นะว่า เฮ้ย buy เต็มที่ sell เต็มที่นะครับไม่เหมือนก่อนหน้าเนาะก่อนหน้าที่แบบเฮ้ยตรงนี้เราก็ buy กันเต็มที่มานะครับหรือตรงนี้เราก็ sell กันเต็มที่มานะพอทุกอย่างหลุดเงื่อนไขแบบเนี้ยนะครับเราต้องรอตลาดเฉลยก่อนนะครับนะถ้าเกิดคุณรอเป็นนะก็กำไรง่ายๆแน่นอนนะครับการเทรด Forex ไม่มีอะไรยากนะครับแค่คุณรู้จักรอนะครับแล้วก็เก็บกำไรกันนะครับสบายๆโอเคไหม นะครับแต่ตอนนี้มีจังหวะเข้าไงมันสามารถเข้าได้นะผมก็ส่งสัญญาณไปในห้อง วี ไอ พี แล้วแหละนะว่าเฮ้ยจังหวะนี้เข้าได้ นะครับเนาะเราก็เก็บเก็บเล็กเก็บน้อยกันก่อนนะเออมันเก็บได้คุณมันเก็บได้จังหวะเนี้ยนะครับเนาะคือถ้าเกิด คือเวลาผมเทรดนะเวลาผมให้ซิกนะผมจะมีแผนไว้เสมอว่าเฮ้ยเงื่อนไขจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดอ่ะสมมุติแผนนี้ เอส แอล ใช่ไหมครับเงื่อนไขต่อมาคืออะไร เราจะเทรด sell เทรด sell แล้วลงได้ถึงไหน มันคุ้มไงนะครับฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแชร์แนวคิดเนาะหรือว่ามาฟังเออมาอยู่ในห้อง วี ไอ พี ด้วยกันนะครับเนาะจะยินดีมากเลยนะครับสำหรับวิเคราะห์ทองคำวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ